อ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาขึ้นเรื่อง tense นะครับ tense ที่เราจะเรียนในบทที่หนึ่งเนี่ย มันจะเป็น present simple กับ present continue ทีเนี้ยสิ่งที่ครูเปิดให้ดูนะตอนเนี้ยนะครับ ที่เปิดให้ดูตอนนี้มันจะมีมันคือ tense ทั้งหมดในภาษาอังกฤษ tense ทั้งหมดมันมี สิบสอง tense นะ อันนี้ก็คือให้ดูคร่าวๆก่อน tense ทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ สิบสอง tense เห็นไหมอ่าอ่ะ tense ทั้งหมด สิบสอง tense มันจะมี tense อดีต สีเหลืองก็คืออดีตเนี่ย อันเนี้ยอดีต อันนี้ปัจจุบัน present ก็คือปัจจุบัน future ก็คืออนาคตนะหลักๆมันจะแบ่งเป็น สาม ใหญ่ๆ ก็คือ สาม tense ใหญ่ๆ ก็คือ past present แล้วก็ future นะครับ อดีต ปัจจุบัน อนาคต ทีนี้ในแต่ละอันเนี่ย มันก็จะแบ่งอีกนะ ในแต่ละอันนะมันจะแบ่งอีกว่า past simple past เนี่ย past simple past continue past perfect แล้วก็ past perfect continue นะ ซึ่ง อ่า present ก็เหมือนกัน present ก็จะแบ่งเป็น present simple present con present perfect แล้วก็ present perfect con นะครับ แล้วก็ future ก็เหมือนกัน ทีนี้ในแต่ละรูปแบบเนี่ย ในในแต่ละ tense เนี่ย พอรวมทั้งหมดอดีตมีอยู่แบ่งเป็นสี่ tense ปัจจุบันแบ่งเป็นสี่ tense อนาคตแบ่งเป็นสี่ tense รวมกันทั้งหมดเป็น สิบสอง tense นะครับ นี่คือ tense ในภาษาอังกฤษทั้งหมด แล้วก็อันนี้คือโครงสร้างทั้งหมดของ tense นะครับ แล้วก็บ่งบอกว่า tense ไหนใช้ในสสถานการณ์ไหนหรือว่าใช้ตอนไหนนั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่เราจะโฟกัสในตอนนี้ที่เราจะเรียนในบทที่หนึ่งเนี่ยสำหรับวันนี้ครูจะให้เราจะต้องเรียน present simple นะครับ present simple อันนี้คือตัวสรุปนะครับ สรุปง่ายๆ present simple เราเรียนมาตั้งแต่ม หนึ่ง หรือจริงๆเราเรียนมาตั้งแต่ประถมป หก เลยด้วยซ้ำ present simple มันคือ tense ที่ simple อ่ะ present คือปัจจุบัน ถูกไหม simple ก็คือธรรมดา present simple ก็คือปัจจุบันธรรมดา หรือสิ่งที่เราทำอยู่แล้วเป็นปัจจุบัน เป็นประจำ เห็นไหมมันมี keyword ตรงนี้ เอาสีอะไร สีน้ำเงิน อ่ะ มี keyword ตรงนี้ present อ่ะ present simple เนี่ย มันคือเราใช้เป็นประจำนะ เราใช้เป็นปัจจุบัน เป็นประจำ แล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นความจริง เป็นประจำ เป็นปัจจุบัน เป็นสิ่งที่เป็นความจริง อันนี้คือ present sim นะครับ ทีนี้ present sim มักจะมีคำว่าอะไรตรงกรอบสีชมพูนี้ครูเชื่อว่าทุกคนเคยได้ยินนะครับ เคยได้ยินคำเหล่านี้แน่นอน ก็คือ adverb of frequency adverb of frequency คือคำแสดงความถี่ความบ่อย คำแสดงความถี่ความบ่อย คำแสดงความถี่ความบ่อยของประโยคหรือของของ tense เนี้ยที่มันจะอยู่ใน tense นี้นะครับตัวสรุปของแผ่นนี้เนี่ยให้นักเรียนเขียนลงสมุดนะ อันนี้เป็นการเขียนสมุดงานแรกนะครับ ก็คือสรุป present simple ตามที่ครูจะเล่าให้ฟังในวันนี้ เดี๋ยวครูจะส่งตัวสรุปแผ่นนี้ให้ด้วยนะครับ ตอนตอนสั่งงานนะนะครับ เราก็เอาไปสรุปเป็นความคิดของตัวเองหรือว่าก็คือจดตามนี้นั่นแหละนะครับ แต่วันนี้ก็คือจะมาอธิบายให้ฟังด้วยนะอ่ะทีนี้คำแสดงความถี่ความบ่อยเนี่ยมันมีคำว่าอะไรบ้าง เชื่อว่าทุกคนต้อง ทุกคนต้องต้องเคยได้ยินแน่นอนอ่ะเออเคยได้ยินแน่นอนคำแสดงความถี่ความบ่อย เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวเชื่อมแป๊บหนึ่งอ่ะมาละคำแสดงความถี่ความบ่อย เช่นคำว่าพวก always ไหม always often usually always often usually แป๊บนึงนะอ่ะ always often usually generally sometimes rarely barely scarcely อันนี้มันคือเพิ่มมาเยอะจากสิ่งส่วนใหญ่เราจะได้ยินแค่ always often uh, usually sometimes rarely seldom hardly ever เงี้ย อันนี้คือเราจะได้เราเรามักที่เรามักจะได้ยินแล้วก็เคยได้ยินมาหรือว่า uh, every night every day every week นี่ประมาณนี้ถูกไหมก็คือความบ่อย always ก็คือบ่อยบ่อย often ก็คือบ่อย usually ก็คือโดยปกติแล้ว sometimes ก็คือบางครั้ง rarely ก็คือนานๆครั้ง seldom ก็นานๆครั้ง every night ก็ทุกๆคืน every day ทุกๆวัน every week ทุกๆสัปดาห์อะไรเงี้ย นี่คือการแสดงความถี่ความบ่อย เพราะว่า tense เนี้ย tense เนี้ยมันใช้ในเป็นมันใช้ในสิ่งปัจจุบันทำเป็นประจำแล้วก็เป็นความจริง คำที่มันเป็นประจำเนี่ยเห็นไหม มันมันแสดงออกถึงความเป็นประจำก็คือคำเมื่อกี้คำเมื่อกี้ที่ครูให้ดูในกรอบสีชมพู นะครับอ่ะทีนี้เรามาดู อ่าฟอร์มของมันฟอร์มเนี่ยเขาจะเขียนมาให้ตรงนี้ก็คือ subject บวก verb ช่องที่หนึ่ง นะ present simple คือ subject บวก verb ช่องที่หนึ่งที่เติม s หรือ es ทีนี้เราก็ต้องรู้หลักการของการเติม s หรือ es ด้วยนะ อ่า subject บวก verb ช่องที่หนึ่งที่เติม s หรือ es อันนี้คือประโยคบอกเล่า นี่คือประโยคบอกเล่านะ แต่ถ้าประโยคปฏิเสธก็คือ subject บวก don't หรือ does แล้วก็บวก verb หนึ่ง นะ sub อันนี้คือปฏิเสธ ปฏิเสธ don't อ่ะ subject บวก don't บวก does อ่ะบวก don't บวก doesn't บวก verb หนึ่ง ไหม don't doesn't บวก verb หนึ่งถ้าเป็นประโยคคำถามก็เอา do หรือ does มาช่วย นะครับ ก็จะเป็น do หรือ does บวก subject บวก verb หนึ่ง ในนี้มันจะเขียนเป็น verb infinitive ไง verb infinitive ก็คือ verb ปกติ ก็คือ verb หนึ่งนะครับ ทีนี้เวลาตอบ อันนี้ประโยคคำถาม เวลาตอบตอบ yes do does หรือ no do does not do หรือ does บวก not นั่นเอง หรือ don't นั่นเอง หรือ don't กับ doesn't นั่นเอง นะครับ อันนี้คือครูทวนเฉยๆ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เราเราเรียนมาตลอดนะจริงๆอะเรื่องนี้ นะครับ นะอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างประโยคสิตัวอย่างประโยคอันนี้มันจะเชื่อมกันเลยนะ อันนี้ประโยคบอกเล่านะครับ ประโยคบอกเล่าเห็นไหมประโยคแรกมันบอกว่า that boy like an ice cream that boy likes an ice cream เห็นไหม that boy boy ก็คือประธานใช่ไหม ประธานจะต้องบวก verb ช่องที่หนึ่งที่เติม s เห็นไหม like ก็คือ like ก็คือ verb ช่องที่หนึ่งที่เติม s like likes คือ verb ช่องที่หนึ่งที่เติม s อ่ะ เห็นไหม an ice cream แค่นี้เอง ทีนี้พอเป็นประโยคปฏิเสธก็จะเป็น the that boy doesn't like an ice cream เห็นไหมอันนี้เป็นประโยคปฏิเสธละ ต่อไปพอเป็นประโยคคำถามก็จะเป็น does that boy เห็นไหมเอา does ขึ้นก่อน like ice cream แล้วก็ตอบ yes he does no he doesn't นี่คือทบทวนให้ฟัง นะครับ ทีนี้ จำได้ไหมว่า อ่าถ้าสมมุติว่าเป็นประโยค ถ้าสมมุติว่าประธานเนาะอ่าครูครับ ครูคะ หนูจะรู้ยังได้ยังไงว่าอันไหนใช้ do อันไหนใช้ does หรืออันไหนใช้ don't อันไหนใช้ does ก็ถ้าประธานเป็น I you we they เราจะใช้ do ถ้าเป็นปฏิเสธก็จะใช้ don't นะครับ แต่ถ้าประธานเป็น he she it เราก็จะใช้ does หรือ doesn't นะ อันนี้ก็เขียนลงไปด้วยนะครับ คือสิ่งที่ครูเขียนตรงเนี้ย หนูต้องเอาไปเขียนในในในสมุดของหนูให้สวยงามนะ เออ หนูต้องเอาเอาสิ่งที่ตรงเนี้ยไปเขียนในสมุดของหนูให้สวยงามนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับอ่า present simple ทีนี้ present simple มันจะมีอย่างหนึ่งก็คือการเติม s หรือ es อ่า ทีนี้มันจะมีหลักการเติม s หรือ es เนาะ เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าประธานเป็นเอกพจน์อ่า verb to be เนี่ยอ่า verb เนี่ย verb verb เนี่ยมันจะต้องเติม s หรือ es แต่ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ไม่ต้องเติมนะครับ เอางี้ง่ายๆ อันนี้ตัดออกไปเลย เดี๋ยวครูจะเขียนให้ใหม่นะ ก็คือถ้าประธานเป็น I you we they อันนี้ไม่ต้องเติม s verb ไม่เติม s es แต่ถ้าประธานเป็น ถ้าประธานเป็น he she อ่ะ หมด ถ้าประธานเป็น he อ่ะ he she it อันเนี้ยต้องเติม ต้องเติม s หรือ es นะ เราจดจากเราจดตรงนี้ได้เลย ตรงคำว่า tip เนี่ย จดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ตัดออกซะนะ ตัดออก ไม่ใช่ว่ามันไม่ถูก แต่ครูว่ามันอธิบายไม่เหมือนไม่ชัดทั้งหมดนะครับ ให้มาจดเอาตรงนี้เราจะได้แบบเข้าใจได้ง่ายขึ้น ทีนี้พอมันเป็นประธานที่ต้องเติม s หรือ es เนี่ย ก็เลยเอาของแถมมาให้ก็คือ ก็คือหลักการเติม s หรือ es นะ บางคนบอกไม่อยากได้ของแถม โอเค หลักการเติม s หรือ es ถ้าสมมุติว่าเป็นคำกริยาทั่วไปเราสามารถเติม s ได้เลย เช่นคำพวกนี้ come เห็นไหมเติม s drink เติม s eat เติม s run เติม s rice เติม s อันนี้เติม s ได้เลย สอง ถ้าประธาน ลงท้ายด้วย o s c h x z จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะ S O S C H S S X Z ออกเสียงอะไรพวกเนี้ย อะไรแบบเนี้ย ให้เติม E S ให้เติม E S ลงไปท้ายคำ เช่นเห็นไหม do ก็เป็น does เห็นไหม go เป็น goes เติม E S kiss ก็เป็น kisses pass ก็เป็น passes catch ก็เป็น catches teach ก็เป็น teaches fix เป็น fixes แล้วก็ bus เป็น buses นะครับ และสุดท้าย สุดท้าย ข้อสาม สามมันมีสองกรณี กรณีที่คำกริยาลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยน y ถ้าหน้า y เป็นพยัญชนะ ถ้าหน้า y เป็นพยัญชนะให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม es เห็นไหมคำพวกนี้ แต่ถ้าอันเนี้ยหน้า y เป็นสระ สระก็คือ a e i o u ให้เติม s ได้เลย เห็นไหมไม่ต้องเปลี่ยน y เป็น i นะครับ แค่นี้เองนะ อ่ะ จดลงไปในสมุดจดแค่หน้านี้นะ เดี๋ยวครูจะส่งหน้านี้ให้ด้วยนะครับ จดลงไปในสมุดของตัวเองกับหลักการเติม s หรือ es ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวเราทวนเอานะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นการทบทวนใน present simple เฉยๆนะครับ จดสิ่งนี้ลงไปในสมุดนี่คืองานแรกที่เราจะจดลงในสมุด สมุดใช้สมุดเล่มเล็กนะครับ โอเคสำหรับสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้นะครับ เดี๋ยวครูจะส่งตัวนี้ให้อ่ะพร้อมกับคลิปที่ครูจะสั่งงานแล้วกันนะครับ โอเค thank you very much.